สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องแจ๊บสูงแรกนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลนะครับ อของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ปี หกห้า นะครับ อรอบ สี่ทุ่มนะครับ บอลลีกไว้เขาลีก้านะครับ ไว้เขาลีก้าระหว่างทีม อิสเวสเทมเปเล่นะครับ แล้วก็ เอ ซี โอลูนะครับ ก็จะมาดูว่า วิเคราะห์จะเป็นยังไงนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ดู สถิติการพบกันนะครับสามนัดล่าสุดนะครับสามนัดล่าสุดเนี่ยมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนะครับ สองนัดนะฮะสองนัดล่าสุดเลยนะครับแล้วก็ เวลาสกอร์สูงเต็มนะครับสูงเต็มเนี่ย สองจุดห้า ควบสามทั้งสองนัดก็แสดงว่ามีโอกาสนะครับที่ ในการเจอกันครั้งนี้จะเกิดสกอร์อีกครั้งนะครับเพราะว่าจากสถิติแล้วมีสกอร์ สองนัดแล้วก็ ไม่มีหนึ่งนัดนะครับก็แสดงว่ามีโอกาสนะครับวันนี้ คาดว่าน่าจะมีการทำประตูนะครับไปดูผลงานของอิสเวสเทมเปเล่แล้วกันนะฮะ อ่าอิสเวสนะครับสองนัดอ่าสามนัดล่าสุดนะครับสองนัดก็ มีประตูในครึ่งเวลาแรกนะครับสองนัดนะคะ อ่าและก็เป็น ส่วนมากก็จะเป็น อ่าได้ครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังด้วยนะฮะทั้งสองนัดเลยก็แสดงว่าวันก็จะแสดงว่าโอกาสทำประตูก็มีเยอะนะครับสำหรับทีมอิสเวสนะครับวันนี้ นะครับดูจากฟอร์มแล้วส่วน เอ ซี โอ ลูเนี่ย สามนัดนะครับสามนัดมีสกอร์แค่ หนึ่งนัดนะฮะหนึ่งนัดเองนะครับก็แสดงว่าฟอร์มยังไม่เท่าไหร่นะครับ หาฟอร์มยังไม่เท่าไหร่ทีมนี้แต่ว่าวันนี้อาจจะ ฟอร์มดีขึ้นมาได้นะครับอาจจะเปิดเกมใส่ทีมอิสเวสก็ได้นะครับอาจจะมีโอกาส ครับมีโอกาสทำประตูหรือว่า จะโดนอิสเวสทำประตูเลยก็ไม่รู้นะฮะลองดูลุ้นนะครับ ไปดูราคา ต่อนะครับราคาต่อนะครับต่ออยู่ที่ ครึ่งควบลูกนะครับ ครึ่งควบลูกนี่ดูราคาน้ำจ่ายน้ำนะครับ ก็จะไปทางฝั่งของ อิสเวสซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าอิสเวสเนี่ยฟอร์มดีกว่านะครับ คาดว่าอิสเวสน่าจะชนะสำหรับ คู่นี้นะครับน่าจะมีความได้เปรียบตรงที่ว่าฟอร์มดีกว่านะครับ ฟอร์มดีกว่าผลงานดีกว่าสามารถทำประตูได้ ส่วนโอลูนะ ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับทำประตูไม่ค่อยได้ในสามนัดล่าสุดนะครับ ก็แสดงว่าจะไปทางอิสเวสซะส่วนใหญ่นะครับดูจากราคานะครับ ไปดูราคา อ่า หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับอ่า เอ็กซ์ สอง เห็นไหมฮะ ไอที่วงแดงๆไว้เนี่ยก็คือราคาจ่ายน้อยก็แสดงว่ามันจะมาทำทีมเจ้าบ้านนะครับ มาทางทีมเจ้าบ้านซะส่วนใหญ่นะครับส่วนทีมเยือนฟอร์มไม่ดีด้วยแล้วก็ราคาจ่ายเยอะก็แสดงว่า มีโอกาสที่จะแพ้สูงนะฮะ มีโอกาสแพ้สูงส่วนเจ้าบ้านมีโอกาสชนะสูงเหมือนกันดูจากราคาแล้วนะฮะ อ่า แต่ก็ส่วน ต่อไปนะครับ ไปดูราคาสูงต่ำนะครับราคาสูงต่ำอ่าเห็นไหมวงแดงๆนะฮะวงแดงๆอ่า ราคาสูงต่ำอยู่ที่สองนะครับ สองจุดห้า อ่า บางอ่าบางที่ก็ให้สองจุด ไอ้สอง อ่า สองจุดห้า นะครับบางที่แต่ว่าไปดูราคา อ่าราคาจ่ายนะครับราคาจ่าย ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ว่า อาจจะเกิดประตูสองประตูนะครับอาจจะมีการชนะกัน สองศูนย์ หรือว่า สองหนึ่ง นะฮะ อ่าน้อยๆอย่างน้อยๆก็ต้องมีประตู หนึ่งศูนย์ ละอย่างน้อยๆนะครับ อ่าโอเคไปดูในราคาครึ่งแรกกันบ้างนะครับอ่านี้ไปดูสูงต่ำในครึ่งแรกเห็นไหม ตรงที่ผมมองไว้เนี่ยก็คือราคาถ้าเป็นหนึ่งลูกนี่อาจจะมีลุ้นนิดนึงว่าจะทำประตูตอนนาทีที่เท่าไหร่ในครึ่งแรกแต่ว่าถ้าเป็นราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือครึ่งควบลูกเนี่ย อ่าดูนะครับดูราคาจ่ายเนี่ย ศูนย์จุดหกเจ็ด เลยก็แสดงว่าถ้าราคานี้มีโอกาสที่จะยิงแน่นอนหนึ่งลูกนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดสกอร์ในครึ่งเวลาแรกหนึ่งลูก นะครับเป็นความเป็นไปได้นะครับคาดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่หนึ่งลูกนะครับ ก็เรามาลุ้นกันอีกทีนะครับตรง เวลาสี่ทุ่มตรงวันนี้นะครับวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ เรามาลุ้นกันว่าจะเกิดสกอร์ ในครึ่งแรกตามที่วิเคราะห์ไว้หรือเปล่านะครับ อ๋อลุ้นกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะ อันนี้ให้เป็นคู่ที่หนึ่งนะครับอ่าคู่ที่หนึ่งเราก็ มาลุ้นมาเชียร์กันว่า จะเกิดสกอร์ไหมนะฮะตามที่คาดและก็วิเคราะห์ไว้หรือเปล่านะครับมาลุ้นกันนะครับ โอเคเจอกันใหม่ อ่า คลิปหน้าครับสวัสดีครับ